สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีลายง่ายๆนะคะ แบบนี้มาแบ่งปันนะคะ เป็นลายง่ายๆ เราจะถักเป็นเสื้อนะคะ จะทำเป็นเสื้อเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอก็ได้นะคะ ถักไม่ยาก เอ่อสำหรับไหมที่ครูใช้ในการสาธิตจะเป็นไหมพรมนะคะ ขนาดสี่พายนะคะ ขนาดสี่พายจะขนาดนี้นะคะ เข็มที่ใช้ก็เป็นเข็มตั้งแต่เบอร์สองขึ้นไปนะคะ สองทับศูนย์ สามทับศูนย์ อะไรประมาณนี้นะคะ อาจไปถึงเบอร์ ห้าทับศูนย์ หกทับศูนย์ ก็ได้ ตาม ตามถนัดหรือว่าตามลักษณะงานที่เราต้องการนะคะ ตอนแรกเราก็ลองก่อนเนาะว่าเราอยากจะได้ลักษณะงานที่มันตรงกับเข็มเบอร์ไหนนะคะ สามารถถักได้นะ มันไม่จำกัด มันไม่มีข้อจำกัดนะนะคะ ว่า ว่าเข็มเบอร์นี้เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องเอ่อใช้กับด้ายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูความถนัดความเหมาะมือนะคะ ลักษณะงานที่ได้ของเรานะคะ เราอยากได้แบบไหนเราก็ลองถักแล้วถ้าเราโอเคเราก็ตามนั้นไปเลยสำหรับงานตัวนี้นะคะ ครูใช้เข็มเบอร์ ห้าทับศูนย์ หกทับศูนย์ เนาะ เพราะครูอยากจะได้ช่องที่มันแบบไม่ ไม่ ไม่ดูแน่นจนเกินไปอะนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลย เราก็จะเริ่มโดยวิธีโซ่นะคะ ขึ้นโซ่ตามถนัด น้ำหนักที่ถักนะคะ ก็อยู่กับน้ำหนักมือของเราเนาะเราจะขึ้นโซ่นะคะ แถวแรกจะเป็นโซ่ ตามลักษณะของลายเนี่ย มันจะเป็นหนึ่ง สองช่องโซ่ต่อหนึ่งช่วงลายนะคะ ฉะนั้นต้องให้ลงท้ายด้วยเลขคู่ ถักให้ได้ความยาวเป็นที่ต้องการของเรานะคะ เราอยากได้ความยาวแค่ไหนเราก็ถักเอา เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ หลังจากที่เราถักได้ความยาวของโซ่เป็นที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวต่อไป ให้เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ทำคอทอหรือ X คือแทงลงไป พันขึ้นมา แล้วก็ดึงออกไป ต่อมาค่ะ แทงลงไป พันขึ้นมา แล้วก็ดึงออกไป แทงลงไป พันขึ้นมา แล้วก็ดึงออกไปนะคะ เราจะทำแบบนี้ ทั้งแถวเลยนะคะ อันนี้เราเรียกแถว แถวที่หนึ่งแล้วกันเนาะ แถวที่หนึ่งนี้เราจะทำเอ่อคอทอหรือ X คือแทงลงไป พันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไป นะคะ ถักมานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวหรือขึ้นแถวใหม่ หลังจากที่เราถักคอทอหรือ X ลงไปทั้งแถวแล้วนะคะเราก็จบแถวปกติก็คือลงด้วย X นั่นแหละนะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่ให้เราขึ้นต้นด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หันหลังกลับ พันหนึ่งครั้ง ช่องที่หนึ่งไม่ลงลงช่องที่สองแทงลงไป ทำพอหนึ่งคอนะคะแต่พอหนึ่งคอของเราเนี้ยไอเนี้ยเราจะดึงยาวๆเห็นไหม ดึงยาวๆอย่างเงี้ยใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางช่วยมันไว้ ดึงออกสองห่วง ดึงออกสองห่วง โซ่หนึ่ง พันหนึ่งครั้ง นะคะคือพอหนึ่งคอนับช่องที่หนึ่งลงช่องที่สอง แทงลงไปดึงขึ้นยาวๆ อืม ดึงออกทีละสอง โซ่หนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ นับช่องที่หนึ่งไม่ลงลงช่องที่สอง ดึงขึ้นยาวๆนิ้วโป้งกับนิ้วกลางช่วยมันไว้ ดึงออกทีละสอง ตามด้วยโซ่หนึ่งอ่ะมาดูลักษณะของงานก่อน ลักษณะของงานแถวแรกจะได้เป็นอย่างนี้ นะคะอันนี้โซ่ห้านะ ต่อมาค่ะครูจะให้แถวนี้ ไอ้เอแถวตรงนี้นะไม่นับแถวที่หนึ่งนะผ่านไปนะครูจะนับไอ้ดอกมันเนี้ยเป็นแถวที่หนึ่ง นะคะ เหมือนเดิมพอหนึ่งคอ คือพันหนึ่งครั้งช่องที่หนึ่งไม่ลงลงช่องที่สองแทงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมายาวๆใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางช่วยพยุงมันไว้ ดึงออกทีละสอง โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอพันหนึ่งครั้งลงช่องที่สอง ดึงขึ้นยาวๆนี่ การนิ้วโป้งนิ้วกลาง นิ้วโป้งกับนิ้วกลางช่วยมันไว้ นะคะแล้วก็ดึงออกทีละสอง เราจะทำแบบนี้ไปตลอดแถว สำหรับแถวนี้นะคะพอเราถักมานะคะเราก็จะจบแถวด้วย นะคะพอหนึ่งคอคือพันหนึ่งครั้งนับไปหนึ่งช่องสองช่อง ลงช่องที่สองดึงขึ้นมายาวๆ นะคะ ลักษณะงานทั้งแถวก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้เราจะขึ้นแถวใหม่ เราจะขึ้นแถวใหม่ให้เรา โซ่ก่อนหนึ่งครั้ง หันหลังกลับ พันหนึ่งครั้ง แทงลงมาตรงช่องนี้ แทงมาช่องนี้ นะคะแทงแล้วก็พันควักขึ้นมา เราก็จะได้กี่คะ หนึ่งสอง สาม จะได้สามห่วง พันอีกหนึ่งครั้งดึงออกให้หมด เหมือนเดิมค่ะ พัน คราวนี้เราลงตรงหลักมัน แทงลงไป พันขึ้นมา จะได้สามห่วงแบบนี้ พันแล้วก็ดึงออกให้หมด ต่อมา พันหนึ่งครั้ง คราวนี้เราแทงลงมาตรงนี้ ตรงช่องเนี่ย ทำเหมือนเดิม พัน คราวนี้เรามาแทงตรงหลักมัน แล้วก็ดึงออกหมด นะคะ ลักษณะงานที่ได้มันจะเป็นแบบนี้ มองเห็นไหม มาทำต่อ มาทำต่อกันเนาะ มันจะได้เห็นงานชัดๆนะคะ ก็คือพัน หนึ่งครั้ง แทงลงมาตรงช่อง ระหว่างสองตัวเนี่ย ดึงมาแล้วก็ ดึงออกไป พัน ทีนี้ลงตรงหลักมัน พันแล้วก็ลงระหว่างหลัก พันแล้วก็ลงตรงหลัก อ่า นะคะ ลักษณะงานที่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้ ถักมานะคะ เราถักวนมานะคะ เรามาดูลักษณะของการจบงานของแถวนี้ เราก็ทำถึงตรงหลักนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็พันหนึ่งครั้งเหมือนเดิม แทงลงไปตรงกลางนี้เลย นะคะ แล้วเราก็ดึงออกหมดนะคะ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ครูจะเรียกแถวนี้เป็นแถวที่สองนะคะ ต่อมา เราจะขึ้นแถวใหม่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หันหลังกลับ พอหนึ่งคอนะคะ ช่องที่หนึ่งไม่ลง ลงช่องที่สอง แทงลงไป ดึงขึ้นมายาวๆ นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้ ดึงออกทีละสอง โซ่หนึ่ง พันก่อนนะ พอหนึ่งคอเหมือนเดิม นับหนึ่ง ลงช่องที่สอง ดึงขึ้นมายาวๆ นะคะ เราจะเห็นว่าเป็นลักษณะของการวนแถวละ นะคะ งานมันก็จะได้แบบนี้ มันเป็นลักษณะของการวนแถวแล้วนะคะ เราก็จะถักอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆ ช่องที่หนึ่งไม่ลง ลงช่องที่สอง ดึงขึ้นยาวๆ สำหรับลายนี้ก็จะมีแค่นี้เองนะคะเราก็จะวนแถวนี้แถวที่หนึ่งเมื่อจบแถวที่หนึ่งเราก็จะขึ้น แถวที่สองซึ่งเป็นแถวตัวนี้อ่ะถักวนมาก่อนเนาะ เราถักวนมาแล้วนะคะเราจะมาดูตอนจบแถวนิดนึงจบแถวเราก็ทำไอ้พอหนึ่งคอดึงยาวๆอย่างนี้แล้วก็โซ่หนึ่งเนาะแล้วก็พอหนึ่งคอให้เรามาลงตรงนี้เลยนะ นะคะเห็นไหมให้เรามาลงตรงนี้ แทงลงไป ดึงขึ้นมายาวๆแล้วก็ดึงออก นะคะเห็นไหมว่าลักษณะงานจะเป็นอย่างนี้ ที่ครูให้มาลงตรงนี้เพราะว่ามันจะได้เป็นแถวตรงเนาะ นะคะ อ่าคราวนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่เราก็ โซ่หนึ่งก่อนหันหลังกลับ พันหนึ่งครั้ง ลงช่องนี้เลย ลงช่องนี้เลยนะพันขึ้นมา แล้วก็ ดึงออกไปหมด พันหนึ่งครั้งทีนี้ก็ลงตรงหลักมัน แล้วก็ดึงออก พันหนึ่งครั้ง ลงระหว่างช่อง ดึงออก พันหนึ่งครั้งลงตรงหลัก แล้วก็ดึงออกมาเลย นะคะ ลักษณะของงานมันก็จะเป็นลักษณะของการวนละ เมื่อเราถักไปเรื่อยๆนะคะเมื่อเราถักไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ตามชิ้นงานนี้นะคะอันนี้ครูถักยาวเพราะว่าครูจะทำเป็นเสื้อนะคะ เมื่อเราถักไปเรื่อยๆมันก็จะได้ลักษณะของลายเป็นแบบนี้ นะคะ จะถักเป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะหรือจะถักเป็นเสื้อก็ได้ ก็เป็นลายง่ายๆนะคะแต่เวลาถักออกมาแล้วมันก็สวยดีนะคะ ตามลักษณะนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะเป็นอันเรียบร้อยสีที่ใช้นี่ก็แล้วแต่เนาะใครจะเล่นสีก็ได้นะคะใครจะเล่นสีก็ได้หรือจะทำเป็นสีเดียวก็ได้ ถ้าสำหรับมือใหม่นะคะเอาลายนี้มาทำเป็นสบายก็ได้ นะคะเป็นเนี่ย ลายนี้ก็ทำยาวๆเป็นสบายเลย นะคะ ลายง่ายๆสำหรับมือใหม่ จะสวยด้วยสีได้นะคะจะสวยด้วยสีได้แล้วก็ลายเรียบๆก็เป็นอันเรียบร้อยจริงๆสำหรับลายนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ